ตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวกในที่สุดวันนี้มันก็ได้มาลงในตู้กาชาเซิร์ฟเวอร์จีนสักที รายละเอียด skill ของเขาแต่ละอันบอกเลยว่ามีดีมากๆ เพราะว่าผมเองก็เคย Review ไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้กระผมเองจะมา Review แบบจัดเต็มใหม่กันอีกสักหนึ่งครั้ง ว่าไอรายละเอียด skill ของเขารวมไปถึงการโจมตีจะแตกต่างไปมากกว่าเดิมหรือไม่ เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมข้อมูลทั้งหมดก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่เราได้ทราบไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าตัวละครใหม่นกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวกได้ทำการอัปโหลดเข้าสู่ตู้กาชาเซิร์ฟเวอร์จีนเป็นที่เรียบร้อยและในการมาของเขายังจะมาพร้อมกับกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิอีกด้วยซึ่งผมคาดว่าไอ้กิจกรรมตรงนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ไทยก็น่าจะมีเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะอัปโหลดเข้าสู่เซิร์ฟวันไหนนะเพราะว่าของรางวัลที่เขาแจกในนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากอันแรกจัดไปเลยตั๋วดำ2ใบและอีกสิ่งหนึ่งที่โคตรจะดีและเป็นอะไรที่หายากมากๆนั่นก็คือตั๋วการ์ดคืนค่าอันนี้ก็แจกให้กับเราอีก1ใบเท่านั้นยังไม่พอเพราะว่าเขายังมีการแจกตั๋วดำดาวกระจายให้กับเราอีก2ใบรวมไปถึงกล่องเลือกเศษสากลให้กับเราอีกทั้งหมด4ใบและก็อย่าเพิ่งคิดว่าเซิร์ฟเวอร์จีนมันจะหมดเพียงเท่านั้นจริงๆเพราะว่าการแจกของรางวัลในหน้าต่างตรงนี้เขายังมีอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวของเจ้าตัวจักรพรรดิเด็กร่าง SSR มาแจกให้กับเราด้วยอีก1อันนะคุณผู้ชมบอกเลยว่าใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์จีนและเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ๆเนี่ยทำกิจกรรมตรงนี้ให้ครบคุ้มแน่นอน 100% ครับเพราะว่าไอการสุ่มเปิดตั๋วตรงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายอยู่พอสมควรแต่เราจำเป็นที่จะต้องใช้กระป๋องม่วงเยอะอยู่นิดนึงนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นหลักๆกันเลยดีกว่านั่นก็คือการ Review เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวกแบบเต็มๆซึ่งก่อนหน้านี้ภายไม่กี่วันเนี่ยผมเองก็เคยทำคลิป
Okay.
Review skill แปลไทยของเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมน SSR บวกไปแล้วนะถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ดูแนะนำให้เข้าไปดูย้อนหลังตามนี้ได้เลยหรือถ้าจะสะดวกดูคลิปวิดีโอนี้ก็จัดกันมาได้คนละ1ไลค์คนละ1แชร์และเดี๋ยวเราเข้ามาดูรูปแบบของเขาเต็มๆกันเลยดีกว่าสำหรับท่ายืนของเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนก็จะออกแบบมาเป็นประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเพียงแค่เปลี่ยนท่ายืนหรือท่าบินพร้อมกับมีการอ้าปากแลบลิ้นปิ้นตาเท่านั้นถ้าให้ผมมองโดยรวมเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างตลกมากๆนะและไอสถานะเลือด2หลอดของเขาเนี่ยก็จะมาจาก skill passive ติดตัวเดี๋ยวในเรื่องนี้ค่อยไปพูดกันตอนที่มันถึงหัวข้อ skill ติดตัวนั่นเองเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่การโจมตีปกติกันก่อนเลยซึ่งเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนเนี่ยจะทำการโจมตีใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยว
Okay.
combo ต่อเนื่อง5ครั้งด้วย damage 150% รูปแบบการโจมตีจะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมอ่ะจัดไปครับนกไฟฟีนิกซ์แมนโจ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 5ครั้งด้วย damage 150% และไอการเด้งเลือดเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นผลสถานะจาก dungeon พิเศษอันนี้เท่านั้นนะแต่ถ้าหากเราเอาไปเล่นใน PVP หรือไปเล่นในกิจกรรมอื่นๆเนี่ยเจ้าตัวละครตัวนี้จะไม่มีการโจมตีเด้งเลือดนะครับ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของ Ultimate Skill เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนจะทำการโจมตีต่อเนื่อง 2 ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 150%คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐาน และก็ยังบวกอีก 40%คิดจากค่าเลือดสูงสุด และหลังจากนั้นศัตรูที่โดนโจมตีก็จะติดสถานะใหม่นั่นก็คือการปลดออก ความหมายโดยรวมของการปลดออกนั่นก็คือเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนเนี่ยจะทำการเอาศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยออกจากสนามไปเลยเป็นจำนวน1ครั้ง ซึ่งศัตรูที่โดนออกไปเนี่ยมันจะกลับเข้ามาสู่ในสนามได้ใน turn ถัดๆไป และคนที่ถูกขับไล่ออกไปเนี่ยจะไม่สามารถเปิดการใช้งานของ skill ติดตัวได้รวมไปถึงยังจะไม่ได้รับผลการโจมตีอะไรใดๆเลย รูปแบบการโจมตีก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ นกไฟฟีนิกซ์แมนจัดไปครับผมคีบตัวจีนอสขึ้นบนฟ้า และก็พุ่งลงพื้นมาด้วย damage 1.4 ล้านและหลังจากนั้นเจ้าตัวนกไฟก็จะทำการคาบหรือการเอาตีนขาหน้าของเขาเนี่ยคีบเจ้าตัวจีนอสออกไปจากสนามเป็นจำนวน1รอบ ซึ่งไอตัวละครที่มันโดนออกไปเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ skill อะไรใด ๆ ได้เลยนะ สมมุติถ้าเกิดว่ามันมี skill passive ติดตัวที่ทำให้เพื่อนในทีมมีการเพิ่ม damage อย่างเช่นเจ้าตัวออไลนิ่งเกนจิความสามารถในตรงนั้นก็จะไม่สามารถใช้ได้นะครับเนื่องจากตัวละครของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้เข้ามาสู่ในการต่อสู้นี้เลย และหลังจากการเริ่ม turn ใหม่เนี่ยเจ้าตัวจีนอสก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมาประมาณนี้ส่วนเลือดที่เขาโดนโจมตีไปเนี่ยก็คือครึ่งหลอดจะอยู่เหมือนเดิมแบบเป๊ะๆเพราะฉะนั้นในเรื่อง ulti ของเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนระดับ SSR บวกตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแก้ทางตัวละครหลายๆตัวอีกด้วยนะแต่ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันมีการติดสถานะการตายเกิดตัวละครตัวนั้นก็จะยังไม่ถูกออกจากสนาม ยกตัวอย่างจีนอสตามภาพนี้เลยครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมมันโดนโจมตีจนมันนอนลงกับพื้นเหมือนกับว่ามันตายไปแล้วอะในสนามแต่แค่ว่ามันจะรอการเกิดใหม่เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนเนี่ยก็จะไม่ทำการคีบเจ้าตัวจีนอสออกไปจากสนามนะแล้วถ้าเกิดเจ้าตัวจีนอสเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็จะทำการโจมตี damage ได้ปกติส่วนเจ้าตัวนกไฟก็ไม่ได้คาบไปทิ้งอะไรใดๆเลยนะก็ถือว่าไอ้ skill นกไฟฟีนิกซ์แมนตัวนี้เนี่ยก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียถ้าหากว่ามันไปเจอกับกระบองเหล็กร่าง2ไอตัวละครตัวนั้นอาจจะแก้ทางเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนตัวนี้ก็เป็นได้นะคุณผู้ชมแล้วก็ ulti ของเขามันจะมีเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าฝั่งศัตรูมันเหลือตัวละครตัวเดียวในสนามเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนก็จะไม่ทำการปลดออกของฝั่งศัตรูนะเพราะว่าถ้าเกิดมาเอาศัตรูที่อยู่ตัวเดียวในสนามออกไปเนี่ยแล้วฝั่งเรามันจะทำการโจมตีตัวอะไรล่ะ <laughs> อันนี้ก็น่าคิดนะเอาเป็นว่าสรุปโดยรวมการทำ damage ของเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนก็จะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีพื้นฐานและก็หลอดเลือดสูงสุดของตัวละครนี้ที่มีรวมไปถึงถ้าหากศัตรูโดนโจมตีไปแล้วเจ้าตัวนกไฟก็จะทำการคีบตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยหรือเป้าหมายตัวนั้นๆเนี่ยออกไปจากสนามและถ้าเกิดศัตรูมันเหลือแค่ตัวเดียวเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนก็จะทำแค่ damage เพียงเท่านั้นครับคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะเห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนื่องจากฝั่งตรงข้ามมันตายพอดี เดี๋ยวมาดูการทำงาน ulti ใหม่อีกสักหนึ่งรอบจัดไปครับเจ้าตัวนกไฟคีบ
Okay.
G4 ลงพื้นปั๊บแล้วก็โดน damage ไป2.2 ล้านพร้อมกับคีบออกไปจากสนามไปเลย1 turn พอมา turn ที่ 2 เจ้าตัว G4 ก็จะเดินกลับมาในสนามเหมือนเดิมเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงฮะถ้าหากศัตรูเหลืออยู่ตัวเดียวมันก็จะไม่ทำการไล่มันออกจากสนามนะต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill ติดตัวเมื่อเริ่มต้นเกมเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนก็จะทำการเพิ่มหลอดเลือดสูงสุดให้กับตัวละครของตัวเขาเอง 100% อย่างถาวรซึ่งการเพิ่มเลือดของเจ้าตัวนกไฟอันนี้จะไม่สามารถไปทับซ้อนกับ skill การเพิ่มเลือดอื่นๆได้อย่างเช่นเจ้าตัวคอของเกโลเกโลและเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนตัวนี้ก็ยังจะสามารถฟื้นฟูเลือดให้กับตัวละครของตัวมันเองได้อีก 50% ถ้าหากว่ามันโดน damage แบบรุนแรงหรือร้ายแรงแต่ข้อกำหนดของการเด้งเลือดในส่วนนี้จะต้องไม่ติดสถานะไม่ย่อท้อเท่านั้นโดยรวมไอ้ส่วนนี้เนี่ยผมเองก็ยังไม่มั่นใจนะว่ามันจะไปนับคอของเกริวกันชุบหรือเปล่าเพราะว่าไอ้คอของเกริวเนี่ยมันจะเป็นโล่ไม่ย่อท้อแบบพิเศษเดี๋ยวยังไงผมเองจะพยายามทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะแต่รายละเอียด skill ติดตัวของเขายังไม่หมดเพราะว่าถ้าหากในทีมของเรายังมีเพื่อนอยู่ในสนามเนี่ยเจ้าตัวละครของเขายังจะสามารถฟื้นฟูเลือดได้อีก
Okay.
15% เป็นจำนวน1ครั้งต่อ1การต่อสู้และสิ่งที่ดีไปกว่านั้นเลยเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนยังสามารถป้องกันเอฟเฟกต์การปลดออกให้กับตัวละครของตัวมันเองได้อีกด้วยเพราะฉะนั้นโดยรวมไอ้เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนตัวนี้มันเกิดมาเพื่อแก้ทางตัวละครอื่นๆและก็แก้ทางของตัวมันเองไปอีกด้วยนะถ้าให้พูดง่ายๆเลยก็คือมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนั่นเองและส่วนในการเด้งเลือดของเขาเนี่ยมันก็จะเริ่มนับตั้งแต่เข้ามาในสนามเลยนะครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆนะจากตอนแรกเนี่ยมันจะมีหลอดเลือดแค่1ครั้งเท่านั้นและอีกสักพักหนึ่งมันก็จะบวกเพิ่มมาประมาณ3ล้านกว่าๆถ้าหากเราปั้นเลือดพื้นฐานของเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนเยอะๆเนี่ยไอการบวกเลือดที่2ตรงนี้ที่เพิ่มเติมมาเนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิมเผลอๆอาจจะมีหลอดเลือดพอๆกับด้วงร่างที่2เข้าไปอีกด้วยและที่สำคัญหลอดเลือดสีเขียวแบบนี้มันสามารถโดนตัดเลือดได้นะลองสังเกตดูจากอะตอมิกที่ปาดเข้ามาจังหวะนี้ก็แล้วกันนะครับหายไปแล้วครึ่งหลอดนะคุณผู้ชมและโดนปาดซ้ำอีกทีหนึ่งเลือดต้นแบบก็หายไปและสถานะการฟื้นฟูเลือด 15% ของเขาก็จะฟื้นฟูเลือดขึ้นมาประมาณนี้ครับคุณผู้ชมลองสังเกตดูเห็นไหมเนี่ยจะขึ้นมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองอารมณ์คล้ายๆเหมือนกับเจ้าตัวกระบองเหล็กที่มีอาการตายเกิดหรือไม่ก็ไอ้เจ้าตัวจีนอสระดับ SSR ก็จะคล้ายๆกันเลยแต่ตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเลือดมันจะเด้งเยอะกว่าส่วนเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนเด้งมาแค่นิดเดียวจริงๆครับและไอ้ส่วนการฟื้นฟูเลือดอีก 50% เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูนะว่ามันจะเกิดขึ้นเป็นแบบไหนอะจังหวะนี้ก็โจมตีไปก่อนไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันติดสถานะไม่ย่อท้อหรือว่าตายเกิดไปแล้วและภายในสนามของผมนะตอนนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้คอโลอมตะนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการเด้งเลือดหรือเปล่าจังหวะนี้โดนตีโดนหมาตีปุ๊บอ้าว
Okay.
หายเลยไม่ได้มีการเด้งเลือด 50% โอ้โห มันเด้งยังไงครับเนี่ยขอลองดูใหม่อีกสักรอบแล้วกันนะเพราะว่าบางทีผมเองก็ยังจะงงๆอยู่เกี่ยวกับไอ้เรื่องของการเด้งเลือด 50% ที่ว่าถ้าเกิดมันโดน damage แบบร้ายแรงแล้วก็ไม่ติดสถานะไม่ย่อท้อเนี่ยมันก็จะมีการเด้งเลือดเหล่านั้นแต่เท่าที่เราลองดูมาเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยมันมีแค่เฉพาะไอ้เรื่องการตายเกิดนะครับที่ฟื้นฟูเลือดขึ้นมาแค่ 15% ส่วนไอ้ฟื้นฟูเลือดได้อีก 50% นี่คือหาดูแทบไม่ได้เลยนะอ่ะลองดูครับอะตอมิกปาดมาโบ๊ะมีการเด้งเลือดไหมเอ่ยยังไม่มีนะแล้วก็ปาดมาอีกทีนึงโบ๊ะเข้าไปยังไม่เด้งฮะจังหวะนี้ยังเป็นการตายเกิดอยู่นะหมาเข้ามาโจมตีจังหวะนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมกับฟื้นคืนชีพขึ้นมาด้วยเลือด 15% ฟื้นฟูเลือด 50% ยังไงวะอย่าบอกว่ามันอาจจะฟื้นฟูตอนเฉพาะที่แบบว่าโดนทีเดียวแล้วคือตายเลยอะอย่างเช่นอะตอมิกปาดมา damage 100 ล้านโดน damage ตุ้มคือตายจังหวะนั้นเนี่ยอาจจะเด้งเลือดขึ้นมาอีก 50% ก็เป็นได้นะเพราะว่าจากเท่าที่ผมแปลมาเนี่ยมันบอกไว้ว่าต้องโดน damage ที่ค่อนข้างร้ายแรงจริงๆสงสัยอะตอมิกตัวนี้ยังทำ damage ร้ายแรงไม่พอนกไฟฟีนิกซ์แมนผมเองก็เลยไม่เล่นด้วยนะ สุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามาดู skill ที่ดีที่สุดของตัวละครตัวนี้ดีกว่านั่นก็คือรายละเอียด skill ปลุกตื่น passive SSR บวกความสามารถของ skill นี้สั้นกระชับเข้าใจง่ายแบบสุดๆนั่นก็คือเมื่อเพื่อนในทีมของเรานั้นตายไปเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนก็จะทำการเรียกเพื่อนที่ตายไปแล้วเนี่ยกลับเข้าสู่สนามด้วยเลือด 100% สามารถใช้งานได้สูงสุดอยู่ที่ 4 ครั้งอารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับอะตอมิกปาดมาโบ๊ะตัวหลังผมตายไปแล้วนะ1ตัวแล้วก็สติงมาสเตอร์ข้างบนครับกับไอ้เจ้าตัวหัวเหลืองตายไปปุ๊บเริ่มมาใน turn ถัดไปหรือว่าการโจมตีครั้งถัดไปนะเพื่อนของเราก็จะทำการเกิดมาใหม่1ตัวก่อนนะครับมันจะมาทีละตัวนะเนี่ยเห็นไหมมาแล้วสติงมาสเตอร์หรือว่าสติงเกอร์นะครับไม่ใช่สติงมาสเตอร์ดีมันคือสติงเกอร์เมื่อกี้เกิดมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเริ่มกันใน turn ที่2เพื่อนของเราก็จะเกิดมาใหม่อีก1ตัวนะครับก็จะเป็นจักรพรรดิเด็กซึ่งไอการเกิดใหม่ตรงนี้เนี่ยมันจะสุ่มนะแล้วถ้าหากไอเจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนโจมตีไปปุ๊บ หรือมีการทำงานใดๆก็ตามเพื่อนของเราก็จะเกิดกลับขึ้นมาใหม่อีก1ตัวในรอบนี้เนี่ยเท่าที่ผมนับจะเป็น3ครั้งแล้วนะเพราะฉะนั้นหลังจากที่จักรพรรดิเด็กโจมตีไปปุ๊บเพื่อนเราก็จะเกิดมาใหม่อีก1ตัวนะครับก็กลายเป็น4ครั้งทันทีหลังจากนั้นถ้าหากเราโดนโจมตีตายไปอีกเนี่ยตายแล้วตายเลยไม่มีการเกิดขึ้นมาใหม่แล้วนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้เลย และก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าไอ้ skill passive SSR บวกของมันเนี่ยสามารถชุบชีวิตตัวละครซ้ำๆได้เรื่อยๆจนครบ4ครั้งด้วยนะ อย่างเช่นสมมติไอ้ตัวดำของผมเนี่ยมันตายไปแล้วเกิดมาใหม่แล้วมันตายไปอีกมันก็สามารถเกิดมาใหม่ได้อีกถ้าหากว่าเพื่อนในทีมของเรายังไม่มีใครตาย เพราะฉะนั้นไอ้ skill ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดี และโกงอยู่พอสมควรเลยสำหรับการเล่นในทีม meta คออมตะของเจ้าตัวเกริวกันชุบ SSR บวกยิ่งถ้าเจอไอ้พวกอะตอมิกที่แบบมี damage แรงๆเนี่ยทีมของเราก็ยังจะสามารถมีโอกาสได้โต้กลับไปบ้างนะเดี๋ยวมาลองดูว่ามันใช้ซ้ำได้หรือเปล่าจังหวะนี้ปาดไปครับผมตัวดำตายไปหนึ่งทีด้านล่างก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะเอ้าจักรพรรดิเด็กดันตายซะงั้นกาโร่ยืนไว้ก่อนนะโอ้โหเกือบตายครับผมตัวดำเกิดขึ้นมาหนึ่งครั้งนะแล้วก็ต่อไปเอาตายอีกทั้งทีม ชิบหายแล้วทีนี้จะทดลองยังไงวะเนี่ยสงสัยต้องเอาคอเกริวกันชูบมาแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่า damage ฝั่งตรงข้ามคือแรงเหลือเกินจังหวะนี้ตัวดำก็เกิดขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งน่าจะใช่แล้วมั้งเนี่ยผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่า skill SSR บวกของเจ้าตัวนกไฟเนี่ยสามารถใช้กับตัวละครนั้นๆได้ซ้ำๆจนครบ4ครั้งนะสรุปโดยรวมทั้งหมดตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรและมีประโยชน์มากๆใน meta ปัจจุบันตอนนี้เพราะไอสถานะ ulti ของเขาที่มันปลดออกฝั่งศัตรูหรือว่าขับไล่ฝั่งศัตรูออกไปได้เนี่ยมันสามารถนำไปแก้ทางตัวละครของฝั่งตรงข้ามได้เยอะอยู่พอสมควรเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกาโร่ที่มันมี ulti ลบล้างสถานะไม่ย่อท้อแบบพิเศษหรือจะเป็นอะตอมิกที่มีสถานะตัดเลือดที่ค่อนข้างรุนแรงรวมไปถึงลดระยะเวลาของโล่อมตะไปอีกด้วยแล้วก็ยังมีเจ้าตัวคิงที่ buff เพิ่มความเร็วรวมไปถึงเจ้าตัวด้วงร่างที่2โอ้โหตัวนี้คือโกงมากๆใน patch ปัจจุบันตอนนี้เพราะว่ามันจะสะท้อน damage ทั้งทีมได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นการมาของตัวละครตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถนำไปเลือกได้เลยนะว่าเราจะขับไล่ตัวละครตัวไหนออกจากสนามไปบ้างภายใน1รอบและอีกอย่างหนึ่งคือ ulti ของเขามันสามารถใช้ได้เรื่อยๆต่อ1 turn ถ้าหากว่าตัวละครของเขาไม่ตายไปซะก่อนนะส่วนไอ้เรื่อง skill ติดตัวตรงนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามากมายนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับตัวละครของตัวมันเองซะมากกว่าแล้วก็ยังมีการฟื้นฟูเลือดที่แบบน้อยแบบน้อยแบบน้อยมากๆอ่ะตายเกิดมาแค่ 15% คือจะฟื้นฟูมาทำไมก็ไม่รู้แต่ส่วนที่ดีที่สุดเลยนั่นก็คือ skill ตายเกิดของเขาสามารถใช้กับเพื่อนร่วมทีมได้และเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆยิ่งถ้าหากเราอัพไปเป็นเลเวล2นี่โอ้โหบอกเลยว่าโคตรโกงจัดๆแต่ผมเองยังไม่เปิดเผยนะเก็บเอาไว้ทำเป็นคลิป Review ครั้งหน้าดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมเองจะมาแบบจัดเต็มเลยว่าไอ้ตัวนี้อัพเป็น5ดาวเหลือง5ดาวม่วงพร้อมกับอาวุธ3ดาว damage จะเป็นอะไรยังไง skill พิเศษอันที่4เมื่ออัพเป็นเลเวล2จะโหดขนาดไหนเดี๋ยวจัดเต็มอย่างแน่นอนแล้วก็เมื่อกี้ก็เกือบลืมพูดไปเกี่ยวกับไอ้เรื่อง
Okay.
damage ที่ว่ามันคิดตามค่าพลังโจมตีพื้นฐานพร้อมกับค่าเลือดสูงสุดอีก 40% ถ้าหากไอ้เจ้าตัวนกไฟฟีนิกซ์แมนเนี่ยมันทำการเพิ่มเลือด 100% แบบถาวรไปแล้วเนี่ย damage ที่มันบวกเพิ่ม 40% ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมาบวกรวบรวมกับเลือดอันที่2ของมันไปด้วยนะเพราะตรงนี้เขาบอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่าบวก 40% ของเลือดสูงสุดสมมุติเรามีเลือดพื้นฐานอยู่ที่2ล้านบวกเพิ่มอีก 100% เป็นสักประมาณ4ล้านหรือ4ล้านกว่าๆเนี่ย damage ของเขาก็จะบวกเพิ่มอีก 40% พร้อมกับมีพลังโจมตีพื้นฐานอีก 150% รวมๆนี่คือก็น่าจะเกินประมาณ 700-800 ละมั้งเดี๋ยวยังไงสักประมาณวันอาทิตย์นี้เนี่ยมันน่าจะมีการลงศึกดวลอย่างแน่นอนไว้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะว่า damage มันจะแรงจริงๆหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าหากคลิปนี้มีรายละเอียดข้อมูลส่วนไหนที่ผมพูดผิดพูดพลาดไปสามารถคอมเมนต์แจ้งเตือนกันมาได้อย่างเต็มที่เลยไม่ว่าจะแซะจะด่าจะชมจะว่าจะอวดจะรวยจะอวนละโกละโซนละเมนละโฟนละโฟนละโกละกายจัดมาแบบเต็มๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอันนึงก็คือก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay. Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน